ล่าสุดครับคุณผู้ฟังอิรักเตรียมปลดระวาง F-16 ลืออิรักเตรียมเทขายผสมโรงกระแสชาวเน็ตไทยเชียร์รัฐบาลซื้อมาอัปเกรดข่มขวัญกัมพูชาทำไมชื่อของอิรักถึงมาโผล่ในสมการกองทัพอากาศไทยได้และมันคุ้มค่าจริงหรือไม่แลนอกจาก F-16 และไกรเพลินตัวโหดที่ไทยมีแล้วควรมีตัวไหนเสริมทัพไทยแบบที่ไทยเราจับต้องได้จริงๆบ้างโอ้โหทำไมอยู่ๆอิรักถึงจะขายล่ะคะเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ใช่หรอคะเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์ในอิรักก่อนครับคือตอนนี้ในวงการทหารระดับโลกเขากำลังซุบซิบกันให้แสดว่ากองทัพอากาศอิรักกำลังถอดใจกับฝูงบิน F-16 IQ หรือ F-16 IQ ของตัวเองซึ่งเจ้า F-16 รุ่นนี้อิรักเขาซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาเพิ่งประจำการมาได้แค่ประมาณ15ปีเองครับคือถ้าเทียบกับของไทยเราที่ใช้มา30กว่าปีแล้วเนี่ยของอิรักนี่ถือว่ายังวัยรุ่นอยู่เลยแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าวัยรุ่นแต่ทรงอย่างแบดเพราะเครื่องรุ่นนี้ตอนที่สหรัฐเขาขายให้เขาไม่ได้ขายตัวท็อปให้ครับแต่เขาขายตัวที่เรียกว่ารถสเปคหรือ downgrade ลงมาอ๋อคือเหมือนซื้อรถรุ่นเดียวกันแต่ประชันข้างไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับเปรียบเทียบง่ายๆเหมือน ราซื้อรถสปอร์ตมาแต่เขาถอดเทอร์โบออกถอดระบบนำทางออกให้ขับได้แค่โหมดประหยัดน้ำมันอย่างเดียวเจ้า F-16 IQ ของอิรักนี่ก็เหมือนกันสหรัฐเขากลัวว่าเทคโนโลยีตัวเทพจะหลุดไปถึงมือผู้ก่อการร้ายหรือหลุดไปถึงอิหร่านเขาก็เลยถอดเขี้ยวเล็บสำคัญออกหมดโดยเฉพาะระบบยิงจรวดระยะไกลที่เรียกว่า MRMO ที่ยิงได้ไกลเป็น100กิโลเมตรอ๋อแต่อิรักเขาก็ไม่มีทีนี้พอเอามาใช้จริงมันก็เหมือนเสือกระดาษคือบินโชว์ได้แต่รบจริงลำบากแถมยังมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงอีกเพราะช่างเทคนิคของบริษัทสหรัฐที่นั่นเขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวโดนระเบิด ดาลงเดี๋ยวโดนขู่ฆ่าเขาก็หนีกลับบ้านกันหมดเครื่องบินก็เลยจอดทิ้งไว้จนฝุ่นจับรัฐบาลอิรักเขาก็เลยเริ่มมองหาทางออกใหม่จะไปซื้อเครื่อง JF-17 จากปากีสถานมาแทน ข่าวลือมันก็เลยโปออกมาว่าเฮ้ยหรืออิรักจะเทขาย F-16 ทิ้งแล้วแล้วข่าวลือคือมันข้ามมาถึงหูชาวเน็ตไทยเราได้ยังไงคะทำไมคนไทยถึงตื่นเต้นกับเรื่องนี้กันก็เพราะช่วงนี้สถานการณ์ไทยเรากับเขมรมันกำลังที่มีข่าวหึมๆกันตามชายแดนครับชาวเน็ตไทยเราเลือกรักชาติมันแรงก็มองว่ากองทัพอากาศเราตอนนี้เครื่องบินรบมันน้อยไปหรือเปล่าถ้าเกิดมีเรื่องมีราวคือ พ้นมาจริงๆจะไหวมาพอได้ยินข่าวว่าอิรักจะลดของกองเชียร์คีย์บอร์ดก็ตาลุกวาวเลยครับยุส่งกันใหญ่บอกรัฐบาลรีบไปกว้านซื้อมาเลยของมือสองสภาพใหม่เอามา modify ใส่เทคโนโลยีเทพเข้าไปให้กลายเป็นรุ่น F-16 วะหรือไวปอแล้วเอาไปบินโฉบแถวชายแดนให้เขมรเขามองคอตั้งบางคนเสนอไอเดียบรรเจิดบอกว่าให้เอาข้าวเอาไก่แช่แข็งไปแลกมาเลยก็มีคืออารมณ์ประมาณว่าของดีราคาถูกแบบนี้ไทยพลาดไม่ได้แล้วซื้อของมือสองมาแต่งใหม่ดูประหยัดงบดีนะคะแต่ในความเป็นจริงมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะตรงนี้คือประเด็นเลยครับเพราะกูรูทหารตา ว่าจริงเขาออกมาเบรกกันหัวทิ่มเลยเขาบอกว่าตื่นแค่ชาวเน็ตเพราะมันมีอุปสรรคใหญ่ขวางอยู่อย่างแรกเลยคือสหรัฐอเมริกาเพราะเครื่องบิน F-16 นี่เขาเป็นคนผลิตเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จะซื้อจะขายต่อให้ใครต้องขออนุญาตเขาก่อนไม่ใช่นึกจะขายก็ขายเหมือนขายรถเต็นท์มือสองแล้วคิดว่าสหรัฐเขาจะยอมเหรอครับที่จะให้ของพวกนี้หลุดมาถึงเราง่ายๆโดยที่เขาไม่ได้ประโยชน์อีกอย่างคือสภาพเครื่องของอิรักกูรูเขาบอกว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงคือจอดตากแดดตากลมขาดการดูแลเผลอๆซื้อมาแล้วจะได้เศษเหล็กราคาแพงมาประดับลงเก็บเครือ ณองค์บินมากกว่าส่วนข่าวลือที่ว่าอิรักจะเทขาย F-16 แบบยกฝูงเพราะสภาพเน่าจนบินไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือแค่เกมการเมืองภายในของเขาที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความจริงครึ่งเดียวผสมกับเกมการเมืองครับเรื่องที่สภาพเครื่อง F-16 ของอิรักมันย่ำแย่นะเป็นเรื่องจริงข้อมูลระบบชัดเจนว่าความพร้อมรบของฝูงบินนี้ต่ำเตี้ยเรียดินมากบริษัทซ่อมบำรุงอย่างล็อกฮีดนินเคยถอนทีมงานออกมาเพราะเรื่องความปลอดภัยทำให้การดูแลรักษาขาดช่วงบางเครื่องต้องถอดอะไหล่จากเครื่องนึงไปใส่อีกเครื่อง องหนึ่งหรือที่เรียกว่ายำอะไหล่เพื่อให้บินได้อือหือแต่ไอ้ที่บอกว่าจะเทขายกระฝูงเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเกมต่อรองของอิรักมากกว่าครับคือเขาพยายามขู่สหรัฐไกลๆว่าถ้าไม่ช่วยดูแลให้ดีกว่านี้ฉันจะไปซื้อของจีนของปากีสถานแล้วนะดังนั้นถ้าไทยเราทะเลถลาเข้าไปขอซื้อตอนนี้ก็เหมือนเดินเข้าไปกลางวงที่ผัวเมียเขากำลังทะเลาะกันดีไม่ดีจะจากตัวฟรีครับงั้นที่ชาวเน็ตยุให้ไทยไปกว้านซื้อมาหวังข่มเขมรมันจะกลายเป็นการซื้อเศษเหล็กราคาแพงมาประดับกองทัพมากกว่าใช้งานจริงไหมคะโอ้โหอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้เศษเหล็กราคาแพงลองจินตนาการดูนะครับเครื่องบินที่จอดตากฝุ่นซ้ายในตะวันออกกลางมาเป็น10ปีโดยที่ระบบข้างในไม่ได้รับการดูแลตามวงรอบที่ถูกต้องโครงสร้างข้างในมันอาจจะล้าหรือมีปัญหาซ่องเร้นที่เรามองไม่เห็นที่สำคัญคือเครื่องอิรักเนี่ยสเปคมันต่ำมาตั้งแต่เกิดครับไม่มีระบบยิงไกลไม่มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ทันสมัยคือถ้าไทยเราซื้อมาเราไม่ได้แค่ต้องซ่อมนะเราต้องรื้อทำใหม่เกือบทั้งลำเพื่อจะยัดไส้ระบบของเราเข้าไปค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละครับที่มันจะบานปลายเผลอๆซ่อมเสร็จราคาแพง ว่าซื้อเครื่องใหม่ป้ายแดงแล้วไอ้ที่หวังจะเอาไปข่มขวัญเขมรถ้าเอาเครื่องเน่าๆไปบินแล้วเกิดเครื่องขัดข้องตกลงมาเองหรือบินไปแล้วเรดาร์จับอะไรไม่ได้เพราะระบบเก่าแบบนั้นอายเขมรเขาตายเลยครับปมขวัญไม่สำเร็จแถมจะโดนเขาหัวเราะเยาะเอาอีกส่วนปัญหาใหญ่ที่ต้องรอสหรัฐไฟเขียวไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่สหรัฐเขาจะยอมให้ไปดีลกับอิรักโดยตรงหรือสุดท้ายจะเป็นแค่ฝันค้างเพราะติดเงื่อนไขเทคโนโลยีอันนี้คือกำแพงเมืองจีนของจริงเลยครับอื้อหือยังไงคะคือตามกฎหมายสหรัฐที่เรียกว่า Third Party Transfer หรือการโน ในย้ายอาวุธให้บุคคลที่3มันเข้มงวดมากครับสหรัฐเขาต้องพิจารณาหลายมิติมากหนึ่งคือความมั่นคงเขาอยากให้อิรักมี F-16 ไว้เพื่อคานอำนาจและปราบกลุ่มไอเซอร์สต่อไปไหมถ้าอิรักขายทิ้งสหรัฐอาจจะมองว่าเสียยุทธศาสตร์2คือเรื่องเทคโนโลยีแม้จะเป็นรุ่นเก่าแต่เขาก็หวงครับและ3คือผลประโยชน์สหรัฐเขาอยากขายของใหม่ให้ไทยมากกว่าคือเขาอยากขาย F-16 BL70 ใหม่เอี่ยมให้เราเพราะเขาได้ตังเข้าบริษัทเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าให้เราไปซื้อของมือสองจากอิรักบริษัทอเมริกันก็ได้แค่ค่าอะไหล่นิดหน่อยสหรัฐเขาเป็นพ่อค้าหน้าเลือด ครับเขาไม่ยอมเสียเปรียบหรอกดังนั้นโอกาสที่เขาจะเซ็นอนุมัติให้ดีผ่านผมบอกเลยว่าริบรี่ครับเผลอๆรอไป3ชาติก็ยังไม่ได้เซ็นทีนี้ถ้าเรามองในมุมความคุ้มค่าบ้างหากจะนำเครื่องเก่ามาอีใหม่จริงๆงบประมาณที่ต้องใช้ซ่อมแซมโครงสร้างที่โทรมหนักจะบานปลายจนแพงกว่าการกัดฟันซื้อเครื่องใหม่ป้ายแดงอย่างบล็อก7072ไปเลยคุ้มกว่าไหมแน่นอนว่าคุ้มกว่าอยู่แล้วลองมาดูตัวเลขกันชัดๆเลยครับดูอย่างประเทศโปแลนด์เขาเพิ่งเซ็นสัญญาอัปเกรด F-16 ของเขาให้เป็นรุ่นใหม่ 48 ลำใช้งบไปเกือบ 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 130,000 ล้านบาทหารออกมาแล้วตกเครื่องละเกือบ 2,700 ล้านบาทเลย นี่เดียวนี่แค่ค่าอัปเกรดนะครับยังไม่รวมค่าตัวเครื่องบินถ้าเราไปซื้อซากจากอิรักมาสมมุติซื้อมาถูกๆเครื่องละ500ล้านบาทรวมค่าอัปเกรดเข้าไปเบ็ดเสร็จปาเข้าไป 3,000 กว่าล้านบาทต่อลำอื้อหือในขณะที่ถ้าเราซื้อเครื่องใหม่เอี่ยมอ่องเลยหรือซื้อรุ่นอื่นที่คุ้มค่ากว่าราคามันอาจจะไม่ได้หนีกันมากแต่เราได้อายุการใช้งานเต็มๆ40 ปีไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าบินไปปีกจะหลุดมอยดังนั้นในทางบัญชีและความคุ้มค่าการเอาของเน่ามาปั้นให้สวยเนี่ยไม่คุ้มอย่างแรงครับสู้กัดฟันซื้อใหม่หรือหาตัวเลือกอื่นที่สมเหตุสมผลกันว่าดี กว่าเยอะและการที่กูรูทหารมองว่าถ้าอยากได้ของมือสองจริงๆการไปจีบขอซื้อจากสิงคโปร์ที่เป็นเพื่อนซีหรือกรีซที่มาตรฐานสูงกว่าถึงเป็นทางเลือกที่ฉลาดและเจ็บตัวน้อยกว่าของอิรักหลายเพราะคำว่ามาตรฐานครับกองทัพอากาศสิงคโปร์เนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นเกรด A ของอาเซียนเขาดูแลรักษาเครื่องบินดีมากใช้อะไหล่แท้เปลี่ยนตามระยะแปะๆแถม F-16 ของเขาผ่านการอัปเกรดมาแล้วด้วยมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลมีหมวกนักบินไฮเทคสิงคโปร์เขาจะโละเพราะเขาจะไปเอา F-35 มาแทนของที่เขาโละออกมานี่คือของดีสภาพนางฟ้าครับไม่ใช่ซาก แบบอิรักแถมไทยกับสิงคโปร์ซ้อมรบด้วยกันทุกปีคุยกันง่ายแบบเพื่อนฝูงส่วนกรีซเองก็มาสถานหายโทเครื่องบินเขาบินลาดตระเวนสู้กับตุรกีตลอดความพร้อมรบสูงการซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้แบบนี้เราไม่ต้องมาเสียเงินซ่อมจุกจิกครับเอามาถึงปุ๊บเติมน้ำมันติดอาวุธขึ้นบินขู่เขมรได้เลยไม่ต้องรอเข้าอู่เป็นปีมันเจ็บตัวน้อยกว่าและได้ของที่ใช้งานได้จริงมากกว่าการที่ไทยมัวแต่จดจ้องกับของมือสองเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะส่งผลเสียระยะยาวต่อโครงสร้างกำลังรบถ้าต้องสู้กับเขมรในอีก10 ปีข้างหน้าไหมคะแน่นอนครับนี่คือ กับดักที่น่ากลัวที่สุดถ้าเรามัวแต่แก้ผ้าเอาหน้ารอซื้อของมือสองมาโป๊ะๆไปก่อนปัญหาคือเทคโนโลยีมันไม่รอใครอีก10 ปีข้างหน้าเขมรเขาอาจจะมีโดรนล้ำๆมีระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ๆแต่เรายังขับ F-16 ยุค 90 ที่เอามาปัดฝุ่นใหม่อยู่เลยถึงตอนนั้นความได้เปรียบที่เราเคยมีมันจะหายไปหมดครับการวางยุทธศาสตร์ทหารมันต้องมองข้ามช็อตไป 20-30 ปีการลงทุนซื้อของใหม่ที่มีเทคโนโลยีเผื่ออนาคตมันคือการประกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดถ้าเรามัวแต่เสียเงินก้อนเล็กๆซ่อมของเก่าไปเรื่อยๆรวมๆแล้วมันอาจจะแพงกว่าซื้อของใหม่แอร์ ทมศักยภาพก็นิ่งอยู่กับที่ในขณะที่โลกเข้าไปถึงไหนกันแล้วมันจะทำให้โครงสร้างกำลังรบเราล้าสมัยแบบถาวรครับนอกจากกริปเพนที่ดีอยู่แล้วหรือ F-16 มือสองที่พูดถึงยังมีเครื่องบินรบมาร์รุ่นไหนอีกที่สเปคโหดราคาดีจนกองทัพอากาศควรหันมามองคะถ้าพูดถึงม้ามืดที่มาแรงแซงทางโค้งตอนนี้ต้องยกให้ FA-50 จากเกาหลีใต้เลยครับหลายคนอาจจะร้องหยีว่าเป็นเครื่องบินฝึกหรือเปล่าแต่ช้าก่อนเพราะรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาที่เรียกว่าบล็อก 20 นี่มันคือหมาป่าหุ้มหนังแกะชัดๆรูปร่างอาจจะดูเล็กทัดรัดแต่เขี้ยวเล็บนี่ระดับหนอ อง S16 เลยครับติดเรดาร์รุ่นใหม่ที่เรียกว่าที่จับเป้าได้ไกลและแม่นยำมากแถมยิงจรวดระยะไกลอารมณ์ได้ด้วยคือสเปคนี่ตบเขมรคว่ำได้สบายๆในราคาที่สบายกระเป๋ากว่ากันเยอะเจ้า FA-50 Block 20 นี่เป็นไปได้ไหมคะที่หวยจะไปออกรุ่นนี้เพราะสมรรถนะใกล้เคียง F-16 มีความเป็นไปได้สูงมากครับและผมเชียร์สุดตัวเลยเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งคือราคาค่าตัวเครื่องเปล่าๆของเจ้า FA-50 Block 20 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ65ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 2,200 ล้านบาทในขณะที่ S16 BL 70 ของใหม่ปาเข้าไปเกือบ 4,000 ล้านบาทถูกกว่า อันเกือบครึ่งแต่ทำภารกิจได้ใกล้เคียงกันมากยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่งบประมาณเรามีจำกัดการได้ของดีราคาถูกแถมค่าซ่อมบำรุงต่อชั่วโมงบินก็ถูกกว่า F-16 ตั้งเยอะมันคือคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับกองทัพอากาศไทยในตอนนี้ครับเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วของจริงโอ้โหประหยัดไปได้เยอะจริงๆค่ะและถ้าเราเปิดใจมองเครื่องบินรบทางเลือกใหม่ๆอย่างตระกูล FA-50 หรือรุ่นอื่นๆที่เน้นความคล่องตัวและเทคโนโลยีใหม่ความคุ้มค่าในทุกมิติทั้งการรบจริงและการดูแลรักษาจะเหนือกว่าการพยายามยื้อชีวิต F-16 เก่าๆแค่ไหมต้องบอกว่ามันเหนือกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับการซื้อของใหม่เทคโนโลยีใหม่ข้อดีคือความสด engine ใหม่ประหยัดน้ำมันกว่าเรดาร์ใหม่จับเป้าได้ไกลกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ไม่รวนง่ายการซ่อมบำรุงก็ง่ายเพราะชิ้นส่วนมันยังมีการผลิตอยู่ต่อเนื่องไม่เหมือน F-16 เก่าที่ต้องคอยวิ่งหาอะไหล่เซียงกงชัดเจนเลยค่ะในมิติการรบเครื่องสมัยใหม่เขาเน้น Network Centric หรือการรบแบบเครือข่ายเครื่องบินลำเล็กๆอย่าง FA-50 สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายกับเครื่องบินลำอื่นหรือกับเรือรบกับสถานีภาคพื้นดินได้แบบ real-time ทำให้เรารู้ตา อัปปลดมองเห็นข้าศึกก่อนยิงก่อนได้เปรียบกว่าการขับ F-16 เก่าๆที่เก่งอยู่คนเดียวแต่คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะเห็นภาพเลยมั้ยครับว่าทำไมของใหม่ถึงดีกว่าแล้วทำไมหลายฝ่ายถึงเริ่มเชียร์ให้ไทยหันมามองเครื่องบินรบจากเอเชียด้วยกันมากกว่าของตะวันตกแบบนี้มันจะมีข้อดีเรื่องอะไหล่หรือการส่งกำลังบำรุงที่รวดเร็วกว่าเวลาเกิดศึกประชิดชายแดนมะคะนี่คือจุดแข็งของพลังเอเชียครับเกาหลีใต้เขาอยู่ใกล้บ้านเราแค่นี้เองการขนส่งอะไหล่หรือการส่งทีมช่างมาช่วยใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ต้องรอข้ามน้ำข้ามทะเล และมาจากอเมริกาหรือยุโรปยิ่งเวลาเกิดศึกสงครามหรือมีการปะทะชายแดนความรวดเร็วในการซ่อมบำรุงคือความเป็นความตายครับถ้าเครื่องเราเสียแล้วต้องรออะไหล่จากอเมริกา3 เดือนสงครามอาจจะจบไปแล้วเราแพ้ไปแล้วก็ได้แต่ถ้าสั่งจากเกาหลีวัน2วันของถึงแถมเกาหลีใต้เข้าใจปล้ำเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยคุยง่ายกว่าฝรั่งเยอะครับนี่คือเหตุผลที่หลายคนเริ่มปั่นใจมาเชียร์ของเอเชียด้วยกันถ้าไทยตัดสินใจถอยเครื่องบินรบรุ่นม้ามืดนี้มาประจำการจริงกีดความสามารถของมันจะทำให้นักบินเขมรต้องกุมขมับแล้วร้องไม่ออกเลยจริงมะ ค่ะบอกเลยว่าร้องแน่นอนครับเพราะปัจจุบันกองทัพอากาศเขมรเขามีแต่เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินลำเลียงเขาแทบไม่มีเครื่องบิน